สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อมากินมาม่านำยายต่อมค่ะ ต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อมากินมาม่านำยายต่อม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจยายต่อมค่ะ ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆค่ะพี่น้องมามาค่ะมา มาม่ายำยำ กินกับบักแตงสองสามหน่วยค่ะพี่น้อง เสียงเขาเจ้าหาเสียง เสียงเคียงเพิ่นอบต.เพิ่นหาเสียงค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเป็นมื้อ ตัดสินเนาะ เพิ่นเปิดเคียงกันเว่งๆอยู่ หลานๆขึ้นน้ำหนาว ไม่เงียบกัน พากันไปน้ำหนาวไปชุมแพกัน ไปหาย่าเพิ่นอยู่ชุมแพ แล้วเงียบหลานบ่อยู่ <laughs> อันไปอยู่ชุมแพ ไปนอนนำย่าเพิ่นคืนหนึ่งติ ย่าลูกสาว บัดนี้เลยสิขึ้นไปน้ำหนาวไปเบิ่งหญ้าเพิ่น ไปเอาหญ้า ไปฉีดยาฆ่าหญ้าเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิลงมารับยายต่อม แล้วเพิ่นก็ไปใช้ชีวิตอยู่น้ำหนาวค่ะ ลูกสาวลูกเขยกับหลานๆไปน้ำหนาวกันเลยเงียบ ยายต่อม <laughs> จะมาต้มมาม่ากิน
ข้าวเจ้าก็บ่ได้ ข้าวเหนียว ก็จะยังให้กินไป
เอาละค่ะพี่น้อง
เออ จะให้มันอยากกิน อยาก อยาก มันนี่มัน
เอาโลด เพิ่นเอาให้อะ
มัน
คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะคะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงกันเด้อค่ะเด้อ ทุกผู้ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ไม่ส่วนสองคน <laughs> หลานๆขึ้นไปเที่ยวน้ำหนาวไปยามย่าเพิ่น สวัสดีค่ะ ร่ำรวย ร่ำรวย เจอกันใหม่เด้อค่ะ